เขาซอยนะกพี่น้องบีไปดีโฟร์เม้ดี้ยทุกคนโ้ยสุดดเนะการัีต้อนรับขาูโต้สาวบุญหลายที่เก่าไม่เเนาะนี่สาวุดารก็ลงุมมใส่บาดวันสิงเพ้งคือเก่าคือเดิมจัก็ค่าเฟิ่นจะมาคายอยู่ตัวหนาวัดเนาะได้ขายดีดีเนาะ คนกะยังบ่คอยลงมานาะเาราะล่าเขาแล้วน้ำแล้วเนกะ่มซ่ากวารอากาศอันตันนานกพนอันนี้เาพันอันนี้าพัน กองถลายกระซิมืดแน่เนาะพี่น้องเนาะแน่คนถ่ายทยอยลงมาดีื่อย ตนนี้เป็นใส่เข่าบูชาเนาะ pelai dah untuk nama budaya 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 Ô mọi người ơi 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 mọi ตอนนี้คนกำลังพยโยเสกกำลังแกทีจนรับพรีน ไปฮะเว้ยัววันวัไปทุนเขาไปนกัาเขาไปเอนะไปพ่นะไปนอไป่ไปอยู่อดไป giúp tôi cái nào nè mình chọn được không chọn không cái này phải untuk yang sudah

วัตถสชนเละผลดงไปในวันนี้ผู้อยู่ไทยจะมีเท่ากันในนามพระเก้าแันดินพระเจ้าตมนุสาดังี่ดุจย่าวังอโุโอนุยาเทว กฟใสบาทเลิกวันทีเรียบร้อยแล้วอย่าหน้ามตามต้นไม้ดีวาหน่อไม้เนาะ้าวสา กนโพนี่คนจะมาอยากนำพิษเขาซอยล้วพี่นอ้องเนาะ้าคนผมดิงระวังนไแค่ไรหลังจากเลิกใส่ปะได้แล้วก,ก็มาหุบซื้อปิ่ไก่แล้วพี่น้องคนจะขายตี๋ไก่ขายชื่อขายเฮ็ดขายหลายอย่างไรเนาะรอให้เธอมรับ โลระเหติบดตนี่ิ0พันโลฮะิบพันโลิบพันเออโลสิันเอาชิบพันได้โลสิโนโลิโว่าสิโนชิปันย่หวงราหนึ่งแล้วว่าว่าชิปพันว่าถามติดถุงชิเนชิปพันเขี้ยนใครก็ได้มานกันใครชิปพันกันใครเ่ขึ้นทุกคนในคนไทยจโรัน นมีนางลายยางไยางขนมมหาเกน้อยเนาะมคนลายน่ได้านไหนะลายข้าวุณเ็บดโลหะซิปโอมีเตดดอกง้าเนาะใม่หับไม่จะเห็นเหรอาบ่อหยาบเงี้ยบบโดนแล้วเนาะ หลังจากที่ใส่บาทเรียบร้อยก็ซื้อนอยู่นกินกินอยูเอยู่ซาเนาะนี่ปนรนอไกชิ้นือมาตอนลูกตอนลานขีดา้นาร ที S <S <ar df> ่แล้วพี่น้องเับสลายกระได้พอตัวกัปก่อนนะเพระว่าก็สวยแล้วตอนนี้ก็เวลากรเก้าบุ๊สิบมุงแล้วเนาะเนี่รถตแวล้ว่าเ่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้นักสลายกะชื่ออเจ้าคลิปปก่กนแล้วกกัะชิ่หน้าสำหรับคลิปนี้ขอก่าบพรวสาสบายดี